ทานังตทันตุสัจ
ฝนตกหนักมากนะครับวันนี้
จสีลังรักขันตุสัพพทาภาวะ
แต่หลวงตาบุญท่านไม่เข้าร่มนะครับ ท่านมีร่มใบเล็กๆนี่ครับ
จะยังพลังอรหันตานังจะเต
แล้วก็นั่ง สวดมนต์
เต
ตากฝนฝนตกหนักมากนะครับแต่ตอนนี้ฝนเริ่มจะซาแล้วครับ
ริติเต ม ติเต โช
ฝนตกมาประมาณชั่วโมงกว่าครับ
ชยาติเตม
ท่าน
หิติมหาปุ
นั่งอยู่ที่เดิมครับ ไม่ขยับขยายไปไหนนะนี่ครับ
ปรินิตปุญญา
บางทีขึ้นไปเบิ่งเต็นท์เราน้ำเต็มเต็นท์อยู่นั่นล่ะ เรามักน้ำตัวนั้นนอนในน้ำได้อยู่เราตัวนั้นเราลง
วัตตัง สมาธิยามิ
เพราะฉะนั้น
ตติยัม
พวกเรานี่ได้ใช้ฟรีเหลือเฟือ
อาคาติโสหัง
ถือว่า
ปริ ปริวสามิ เวทยะเวทยามะ หังพันเต
แต่ศาสตร์ของเราก็เหมือนเหมือนกันเนาะเหมือนกัน
ช่วงหกโมงเช้าเป็นช่วงที่เติมกำลังนะครับของนักปฏิบัติธรรม
ถ้ามันเหนื่อยก็ต้องทานก็ต้องอร่อย
ข้าวต้มยาคูร้อนๆช่วงเช้าๆ
ถ้ามัน อ่า
มีเจ้าภาพในแต่ละวัน มีทั้งครบทั้งสิบวันนะครับนี่ครับเก้าคืนสิบวันครับงานปฏิบัติกรรม ข้าวต้มยาคูตอนเช้าครับผม
มันสิแสบจะได้เนาะ <laughs> นั่งเป็นทุกข์ตั้งแต่ไปจนกลับนี่ทุกข์ตลอดทุกอย่างเลยเห็นอินเดียเฮ็ดนี่
ช่วง ฉันข้าวต้ม ตอนเช้า พระครูสำริด
บ่ถึงใจบ้านเฮาจักหน่อย
รองเจ้าคณะอำเภอชุมพลบุรีท่านก็จะให้ธรรมะไปด้วยนะครับ
อืม บัดนี้เขาก็เอากี่กล้วยเนาะ
พูดเรื่องอินเดียครับไปอินเดียครับประเทศอินเดีย
เอาไปดังในแองในหัวจะแองน้ำบ่แองน้ำเย็น
<laughs> ว่ามันเจอทุกข์ขนาดไหนครับผม
เอาไปดังให้มันมันใหม่อยู่ในแอง ขวดมันก็ออกทางปากแองเนาะแต่ความร้อน
ช่วงจากหนึ่งโมงครึ่ง ไปหาสามโมงเช้าก็จะมีการปฏิบัติธรรมเช่นเดิมครับที่นี่ครับ ไม่มีการปล่อยเวลาทิ้งนะครับ นี่ครับอิริยาบถยืนเดินนั่งครับ อิริยาบถสามครับ ปฏิบัติธรรม ผมจะรับผิดชอบช่วงบ่ายนะครับจากบ่ายหนึ่งโมงไปหาบ่ายสี่โมงสี่โมงเย็นนะครับ อ่าเปลี่ยนกันนะครับกับพระอาจารย์ต้องครับหรือว่าพระอาจารย์ธวัชชัยถาวโรครับ นี่ครับ คนละเวลานะครับช่วงเช้ากับช่วงบ่ายครับผม เก็บของจะกลับแล้วนี่อ่า เก็บของกำลังจะกลับแล้วนี่ โอ้สวยงามสวยงามนี่นี่สาธุ นี่ครับ ดูครับ อยู่แบบนี้นะครับ ฝนตกหนักมากครับเมื่อคืนนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ของอาจารย์กรรมนะครับ <laughs> อ่า เช้าหลังรับข้าวต้มยาคูเสร็จอุบาสิกาก็เดิน เดินชมโนนนี่แหละครับนี่ครับ นี่ป่าหน่อไม้นะครับ ป่าไผ่ครับนี่ครับ ช่วงกลางคืน
เดินไปนั่ง
ช่วง หนึ่งทุ่มครึ่ง ก็ยังปฏิบัติอยู่อีกนะครับ
เดินไปนั่ง
อิริยาบถยืนเดินเช่นเดิมครับ
อารมณ์ของสมาธิเราได้ระยะ
อิริยาบถสามยืนเดินนั่งครับ
ให้มันเป็นอารมณ์หนึ่งแล้วเราก็
นี่ครับ ที่นี่ปฏิบัติ
ต่อเลยไม่ต้องไปหมุน
จะถือว่าเคร่งมากนะครับ
ให้มันต่ำลงให้มันสูงขึ้นให้มัน
ถ้าใช้ภาษา ชาวบ้านก็คือว่าโหดครับ
การหมุนสูง
นี่ครับ
ให้เหมาะแก่การนั่งยี่สิบนาทีทำคงจะไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่
พระครูสิทธิปัญญาธรหรือว่าพระ พระอาจารย์สำริดท่านเป็นรองเจ้าคณะอำเภอชุมพลบุรีนะครับ
แต่ไม่คิดว่าโอ้ขอให้ค้าขายดี
แต่ท่านนำพาปฏิบัติเองเลยครับ
จะได้มีเงินปีกันเป็นสัตว์
อ่าผมก็จะรับผิดชอบช่วงเช้าบ้างช่วงบ่ายบ้างครับสลับกันไปครับผม
โอ้ขอให้ ให้คนเข้าร้านเยอะๆมือนี่คือไม่ไปเติมเนาะ อาทางมาเติมก่อนเขาเลยอาทาง
เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ขึ้นมานัดนะครับ ขอมานัดตอนเช้าเลยครับ รับข้าวต้มเสร็จแล้วขอมานัดเลยครับ เพราะว่าที่นี่ห่างจากลานธรรมแค่สิบกว่าเมตรครับ ยี่สิบเมตรครับ อ่า ลานธรรมอยู่ติดกันกับเอที่ขอปริวาสคือขอขึ้นมานัดนี่แหละครับ สบายเลยครับผม ตาเอกนะครับ คนสติไม่เต็มร้อยแต่ว่ามากวาด สถานที่ ทำบุญตักบาตรนะครับ ของพระสงฆ์ที่มาเข้าปฏิบัติกรรม รู้จากการเอาบุญนะครับนี่ครับ มากวาดทุกวันนะครับ เพราะว่าคนเราจะดูกันที่การศึกษาหรือว่าฐานะต้นตระกูลไม่ได้นะครับ ถึงจะเป็นคนบ้านนอกหรือว่าชนบท สติไม่เต็มร้อย แต่ก็สามารถสร้างคุณงามความดี ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปูเล็กๆมันขึ้นมาบนถนนนะครับ <laughs> หมามันเห่าเมื่อกี้ครับ นี่ครับ ปูนานะครับ นี่ครับ ขึ้นมาต้องจับมันลงไปในนาเช่นเดิมเดี๋ยวรถเหยียบครับ เดี๋ยวรถจะเหยียบครับยัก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 นี่เด้อ หมาไม่ต้องมาเห่ามันลูกไม่ต้องมาเห่าหมาตัวนี้มันจะมาเห่าปู เอาไปปล่อยลงนาก่อน เดี๋ยวรถจะเหยียบ อ่าไปลงนาก่อนเด้อ ไม่ต้องขนีบเด้อนี่ น้ำอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับมีน้ำครับ ฝนตกมายังไม่เยอะนะครับ ต้นข้าว ต้นข้าวก็ ยังรอน้ำอยู่นะครับ นี่ครับ มีน้ำไม่มากเท่าไหร่ครับ นี่ครับ เอาเลยอยู่บนน้ำ นี่ครับ <laughs> หมาตัวนี้มันตามมาจะมาเห่าอีก นี่ครับ มันเห่าไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวปูหนีบปากมันครับ นี่ครับ นี่คือทุ่งนาข้าวหอมมะลินะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับชนบทของเราเนาะบ้านนอกบ้านนานี่
เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากนะครับ
นี่ครับ
<laughs> น้ำท่วมเต็นท์ครับนี่ครับนาข้าวติดกับป่าปริวาสกรรมครับนี่ครับ ได้ชุ่มชื่นนะครับเพราะว่าฝนตกแรงมากครับเมื่อวานนี้ครับตกถึงกลางคืนเลยนะครับ โยมเขากำลังตัดใบข้าวอยู่นะครับ เอาเครื่องตัดหญ้าแล้วครับนี่ครับมาตัดใบข้าวครับนู่นครับ นี่ครับ กำลังตัดใบข้าวอยู่ครับนี่ครับ เพราะว่าหญ้ามันเยอะเพราะว่าฝนมันแรงมานานครับนี่ครับกำลังตกครับ กำลังชุ่มชื่นครับนี่ครับ นี่ครับ กำลังเขียวเลยครับเพราะฝนตกมาวันสองวันนี่แหละครับ ตอนมาเข้าปริวาสกรรมครับผม
ที่ป่าปริวาส โนนหนองไหที่นี่ ขอหมู่สวดสามนะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยเจอนะครับ สำหรับนักล่าเอกัจจัง ส่วนผมเจอที่นี่ครับ ที่ป่าโนนหนองไหนี่แหละครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ ขอหมู่สวดทีละสามรูปนะครับที่นี่ครับผม
ป่าปริวาสกรรมที่นี่ ญาติโยมมาทำบุญเยอะมากนะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ วันนี้วันอาทิตย์ เราจะเห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย พาลูกพาหลานมาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับวันนี้ ดูสิครับ มากมายเลยครับ ลูกเล็กเด็กแดงครับ ดูแล้วเป็นภาพแห่งคนบุญนะครับ เป็นภาพที่เป็นสิริมงคลนะครับ ได้เป็นบุญตานะครับถ้าเรามองเห็นครับผม ได้พูดได้จาก็เป็นบุญปากครับ นี่ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์วันนี้ วันที่ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับนี่ครับ ญาติโยมมาร่วมทำบุญในวันนี้มากมายเลยครับ น่าจะรวม ทั้งคนที่ใส่บาตรและไม่ได้ใส่บาตร
ใจอินทคุณนะครับ
จะถึงประมาณเกือบเกือบห้าร้อยนะครับ
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับขอกราบเชิญครับ
เพราะว่าที่นับเฉพาะนับ เฉพาะคนที่ตักบาตรนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าคนครับ หลวงพ่อพระครูรองเจ้าคณะอำเภอท่านนับนะครับ แล้วท่านก็เอามาเป็นคำถามครับว่าใครได้นับบ้างครับ <laughs> วันนี้นะครับผม ดูครับกำลังจะเตรียมตัวตักบาตรนะครับ เยอะแยะมากมายครับโอ้ไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้ครับ
วันนี้
นี่ครับ เดินซ้ายขวาล่างหลังก็มีครับ
วันนี้พระ
เยอะแยะมากครับ
มานัตตะใหม่ๆนะให้การบ้าน
ดูครับ เยอะมากครับ ดูครับ
จะให้นับโยมใส่บาตรมีกี่คน
ดูครับเยอะแยะมากมายครับ
นะฮะ
คนเยอะจริงๆมากครับดูสิครับ
เออโยมใส่บาตรมีกี่คน
ในถนนก็มีนะครับด้านนอกครับดูครับ
ตอบไม่ได้ เดี๋ยวสวย อิติปิโสไม่เอาจะเอาขอฝน
โอ้คนเยอะมากครับ ญาติโยมที่มาร่วมกันทำบุญ เยอะแยะมากมาย
แถวที่สามเนาะวันนี้ตามวันนี้พระครูกิติคุณานุรักษ์
<laughs> ด้านหลังยังไม่หมดเลย
เมยเมยหงห้วยห้ำโลกลมพี่น้องเอ๋ยพายโพดให้พ่อดินสื่นสุ่มอื่น ฝนบ่ลงหยาดย่อย
บวชเข้ามาแล้วต้องเรียน ต้องเรียนในหลวงพี่ผู้ใดว่าถ้าได้ทำตีก็เรียนทำตี ผู้ใดได้ทำตีแล้วเรียนทำโท ผู้ใดได้เรียนได้ทำโทแล้วก็เรียนทำเอก ให้มันรู้จักข้อวัดปฏิบัติของตนเองบ้างอาบัติ
เอ วเมสุตัง
เอกังสมยังภะคะวาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตาตระโขภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปาปชิเตนะนะเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโค หิโนคัมโมโปตุชนิโกอนาริโยอนาถสันหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโย